สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ก็ เข้าสู่โหมดปกติแล้วครับมื้อนี้น้องที่เอาไปโรงเรียน เดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศ น้องปิ่นกำลัง เฮ็ดแปลงผักครับนางเอกเข้าวานผักแล้ว พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับ สวัสดีค่ะนางเอก
ไม่
เจ้าของก็บอกไฟไปชาร์จไว้ ไฟไปชาร์จไว้นะไหม
ใช่ไหม
โซลาร์เซลล์ครับต้องไปชาร์จ นางเอกเขาปลูกผักแหละครับพี่น้องครับ
หน้าตา
ทาหัวว่าไหวเฮ็ดหัวเองเลย ต้องเอาไอ้ผ้าสแลม อ่า
กันแครอทคิตตี้
กันแครอทคิตตี้ชั่วคราวครับ ก็เดี๋ยวผักขึ้น พอดีวานไว้ให้ผักขึ้นซะก่อน ก็ถาบ่าวนิพนธ์เพื่อจะเฮ็ดหัวให้ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งว่านางเอกเขาปลูกผักหยังแหน่ ปลูกผักหยังแหน่ในบ้านเราปะ
เนื้อผัดแล้ว
ผักหยัง
มีผักกาดเนี่ยก็ผักหอมป้อมผักกาดดอก ดอกคะน้า แล้วก็
ไม่ได้ยินละ
หลายอย่างอยู่
ได้ยินแต่เสียงเด็กวันเด็กแว่น
ปลูกหลายอย่างอยู่
ปลูกคนแนวเหรอครับ ผักกาดผักหอมผัก ทุกผักครับ
ถ้ามันขึ้นแล้วพอเอามาปลูกก็สิเอาออกมาปลูกแปลงนอกมัน
อ่า เดี๋ยว ตอนนี้เขาวานไปละ เวลามันขึ้นมาสวยๆอย่างสีทายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ แปลงผักเขา เป็นกระวานไว้แล้ว ยามเว้นก็ฮ้อนนะจังหน่อยครับ ก็เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อ ของซื้อเสาเมตรหัวต่อครับ นี่แปลงผักนางเอกเขาเอกเขาแปลง ลุยปลูกผักครับ น้องพี่เอากับไปโรงเรียน เข้าสู่โหมดปกติเขาแล้วอันนี้ยังบ่บ้านบ่
ว่านแล้ว
แปลงนี่นะ ว่า
ว่านหมดแล้วแปลงนี้ยังจะสองแปลง
อ๋อ
มื้ออื่นพุ่นละอีกมื้อสองมื้อพุ่นละผักก็สิแตกขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียข้างหมกทั่วให้ เดี๋ยวเสียข้างหมกทั่วกับเฮ็ดข้างหมกบวบให้ ต้องไปตัดไม้ไผ่ซะก่อนไม้เขาบ่พอ ต้องไปตัดไม้ไผ่อีก เอาไว้มาเฮ็ดข้าง นี่ครับแปลงผักเข้า ถาบางอีกจัก สองอาทิตย์ น่าสิเขียวมีความเขียวขึ้นครับ ทางนี้ก็ยังบวานครับ เพราะว่าวานตัวนั้นขึ้นมาแล้วจึงจิ้มมาปลูกตัวนี้ครับใส่ใส่นานนี่ แปลงผักเฮากะถาตะหัว เฮ็ดหัวจักหน้อยครับเฮ็ดข้างมาเนี่ย เฮ็ดข้างขึ้น เฮ็ดหัวกันแครอทคิตตี้ครับ เพิ่นเอาหยังมาปลูกไว้บุนี่ อันนี้น่าจะเป็น มะเขือเทศครับมะเขือเล่น สองอาทิตย์น่าสีเขียวครับมีความเปลี่ยนแปลง ได้ปลูกผักสมใจนั่งละ นั่งอยากปลูกผัก อยากมีที่ปลูกผัก ตอนนี้ก็เริ่ม เป็นความจริงแน่ขึ้นมาแล้วครับสิ่งที่คิดไว้ก็
มีเฮือนหลังน้อยๆ มองปลูกผักก็พอแล้ว แนมลงสระก็ได้ปลามากินแนมลงสวนมีผัก
เฮือนเฮาก็สิ
บ่ บ่รวยก็อย่ามันดอก
ยก พระอาจารย์ได้เลิกให้ วันที่สิบเก้ามกราเนี่ยครับสิยกเสาเอกครับบ่เฮ็ดหลังใหญ่ครับพี่น้องครับหลัง โอ้หกเมตร คูณแปดเมตรครับเป็น บ้านสวนหลังน้อยๆครับแล้วก็เฮ็ดครัวแยกต่างหาก
บ่รวยก็อย่าว่าแต่มีความสุข
สุขอยู่บ่ซั่นคุณมื้อนี้
ฮะ
สุขหรือทุกข์
ก็มีความสุขแล้วเนาะ
บ่บ่ทุกข์บ่เฮ็ดเวียก
อือ
<laughs> เขาเจ้ามักสบายบ่แม่นบ่
จริงแล้ว
คนเฮามันต้องสบายสบายบ่ต้องเฮ็ดเวียกอยู่ซื่อห้องแอร์มาตากแดด
อือๆบ่เอาหยังซั้น เขามีความสุขบ่ล่ะ
เอาก็จักแล้วก็สุขไผสุขมันก็สิไปเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะ
บ่ เนาะ ความสุขไผความสุขมัน
อ่า สุขไผสุขมัน นี่ล่ะเฮาคนบ้านนอกเฮาก็ต้องอยู่แบบบ้านนอกเฮาจั่งซี้ล่ะวิถีชีวิตวิถี พ่อแม่ก็พาอยู่จั่งซี้ล่ะพ่อแม่ก็บ่แม่นคนรวย มันมีเงินถุงเงินถังให้เนาะ อยู่จั่งซี้ล่ะ คันไปเปรียบเทียบกับผู้เพิ่น
เพิ่นมีเพิ่นก็มีความสุขกันละ
เพิ่นมีก็เพิ่น ก็บ่ได้ล่ะเนาะเพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นล่ะ สบายผู้ใดก็อยากสบายเบิดล่ะ แต่ว่าสุขมันมาก่อนสบายเสมอนะ เข้าใจอยู่บ่ อ้าวทุกข์ซะก่อนตอนนี้พักขึ้นมาพุ่นละ ตากแดดละแนวอันนี้ก็เมื่อยก็เศร้าเนาะ
เมื่อยก็เซาตั่วหากินน้ำนั่งก็เซาตั่ว เซาเมื่อยก็เฮ็ดใหม่
ลูกบ่อยู่ก็เฮ็ดเวียกกันสองคนนี่แหละครับง่อมๆๆอยู่นะครับแต่ละมื้อ หลายแนวสิเฮ็ดอยู่ครับคันสิจ้างก็ เจ้าของก็พอเฮ็ดได้อยู่นะครับ ก็ยังแทงน้ำนี่ก็ได้เฮ็ดเอาครับเนี่ย
จ้างก็บ่คักส่ำเจ้าของเฮ็ดเอง
มันก็เฮ็ดเองเบิดคุแนวมันก็บ่ไหวมันก็เลย ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
วันใดพอจ้างจั่งจ้าง
เริ่มกลับมา ตากแดดกันอีกแล้วว่าหันเข้าไปในเมืองไคแน่แน่หน่อย <laughs> เริ่มเขามาตากแดดกันอีกแล้วครับกะเดี๋ยวจะ
เท้าก็เป็นหอยเกือบอีแตะอยู่
เอ่อ
เข้าไปในเมืองใครแน่ข่าวออกจังหน่อย
มุดเขามุ่งกะ ขาเกาะมุ่งครับพี่น้อง <laughs> ขาแตก
เท้าแตะ
อัน ไปบางหันในเมืองแค่แน่ครับไอ้ใส่ถุงเท้าแล้วก็มันชุ่มชื้น ตอนนี้เรากลับมาลุยเข้าสู่โหมดปกติเราเฮ็ดเวียก ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆแปลงไปปลวกเฮ็ดหั่งครับ อันนี้เป็นช่วงสร้างหั่งเฮ็ดหั่งอยู่ ช่วงนี้ก็อยู่สวนครับถ้า วัคซีนถ้าโควิดเปิดคือสิได้ไป ยามพี่ตอดน้องอยู่ทั้ง ฝั่งของทั้งสปป.ลาวอยู่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดไว้ห้า พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามากอะ เสร็จแล้วมีผักมีหญ้ากิน ลูกเขย เฮ็ดไปถาทั้งพี่ ห้า ช่วง เกี่ยวเขาแล้วแล้วเวียก บ่มีเวียก ขามมาเล่นฟังพี่ก็จะได้มีหมองอยู่หมองเศร้าครับ วันนี้ก็ทาทาตะด้านเปิดจะได้ขามไป เยี่ยมพี่น้องทั้งพุ่นขึ้นหอดแล้ว <laughs> พังอย่างวานพังอย่าง
ขาว กับตำบักหุ่ง
กาดขาวปะ เอาลงดูห่อ สีงามปะ
งามไหม
ต้องกันยามมื้อแลงต้องเอาใส่หม้อแบตมาการ
เด็ดแมงว่ะ
เด็ดแม่งคือจัง แปลงผักของอาจารย์ผู้ศรีวิไลครับเพิ่น เพิ่นบ่ใส่สารเคมีแล้วเพิ่น ดูแลแบบดีมากครับพี่น้องผู้ใดที่ ไป กินข้าวอยู่ นอนนาคาเฟ่นี่รับรอง ได้กินของดีมีคุณภาพแน่นอนครับ เพราะมื้อนั้นเห็นแล้วยามมื้อแลง อัน ถ้าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นเอาหม้อแบตใส่หัวแล้วก็ไปหากันไปหาเด็ดแมงครับนำต้นไม้ ป๊าดเพิ่นใส่ใจขนาดเลย บ่ใส่สารเคมีครับ น้ำส้มควันไม้เอาบ่อยู่ก็เลยได้ต้องไปเด็ดเอง เอาว่านผสมกันเลยบ่
ตัวนี้ ผักกาดขาวฮอตนี่
แต่เดี๋ยวมันออกหลายๆแล้วก็จังจิ้มไปใส่ทั้งผีครับนี่ จิ้มไปใส่ทั้งผีพอดีทาบ้าวนี่พ่นเฮ็ดหัวพร้อม เวียกเพิ่นมื้อนี้ก็ซักผ้าครับซักผ้าซักแพร แล้วก็ปลูกผักครับน้องปิ่น มานิพนธ์ก็สิเฮ็ดเวียก ของเจ้าของเฮ็ดหัวเฮ็ด น้ำขี้ดินขี้ดอนนะครับ ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดครับต้องเตรียม ของใหม่เพราะว่ามื้ออื่นสร้างสิเข้ามา เฮ็ดฟุตติ้งให้เพื่อเตรียม วันที่สิบเก้าก็สิยกเสาเอกก็สิ สิเฮ็ดเอาครับงานเหล็ก เป็นบ้านนอกดาวน์ล่ะครับคันสิไปซื้อนอกดาวน์มาตั้งมันก็แพงโพดพี่น้อง แพงโพดครับ ก็สิเฮ็ดเอาลองเบิ่งเพราะว่าเจ้าของก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับงานเหล็กงาน อ่า ก็พอมีฝีมือสร้างแหน่จักหน่อยอยู่ครับเชื่อมเหล็ก เฮ็ดไฟฟงไฟฟ้านำหมู่นี่ต่อน้ำประปานำหมู่นี่ครับ อันนี้ระบบน้ำบ่าวนิพนธ์ก็ต่อเองเฮ็ดเอง เหล็กเชื่อมเองครับ งานปูนก็พอเป็นแหน่จักหน่อยครับอาจจะบ่เก่งเพราะว่าเฮา เอ่อบ่ได้เฮ็ดประจำเฮาบ่แม่น เอ่อเฮาบ่ได้เฮ็ดประจำแล้วเฮาขาดความชำนาญขาดความ เชี่ยวชาญคือผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดดุแต่ว่าก็ พอมีทักษะแหน่จักหน่อยเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ครับ ตั้งแต่อัน ปิดเทอมตะกี้ ไปหาเฮ็ดงานก่อสร้าง นี่ครับหว่านผัก แต่ย่อยเฮ็ดเอาก็ได้น้องปิ้นนี่แหละครับจับบายซอย เวลาอันใดที่มันต้องใส่คนจับก็ให้เมียล่ะครับจับซอย ให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ด footing ให้ครับ ตั้งเสา footing แล้ว ขึ้นโครงเหล็กกะสิขึ้นเอาครับแล้วก็สิหาผู้ซอยมา จากผู้คนหนึ่งครับมาซอยจับซอยบาย ซอยเชื่อมเปลี่ยนกัน เพราะว่าผู้ชายทุกคนก็แทบจะมี skill ใน ในช่างครับพอสร้างใดก็สร้างหนึ่งแหละครับเป็น พอผมก็มีโอกาสได้เรียนเทคนิคสกลนครช่างยนต์ครับแต่ว่าก็ มันก็ได้เรียนไฟฟ้าได้เรียนอย่างหลายๆอย่างครับแต่ว่า ตอนเรียนแท้ๆครับบ่ บ่ได้เอามาใส่หรอกครับแต่ไปใส่จริงๆอะในการเฮ็ดงานประสบการณ์ เคยไปเฮ็ดงานไฟฟ้าเคยไปเฮ็ดงานก่อสร้างเคยไปเฮ็ดงานประปานำหมู่นี่แหละครับ เราก็เลยมี ทักษะจักหน่อย แล้วก็เบิ่งผู้เพิ่นเฮ็ดครับ ผู้เพิ่นเป็นช่างก็ซ่อมเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแนวใดสมปูนเฮ็ดแนวใด หาระดับน้ำก่ออิฐเทคานเฮ็ดแนวใดครับเราก็เลย มีทักษะด้านนี้ ผู้ชายทุกคนก็มีแหละครับทักษะ บ่เฮ็ดแนวใดอย่างขี้ร้ายก็เปลี่ยนหลอดไฟต้องเป็นแล้วครับ นางเอกเขาก็หว่านผักเสร็จแล้ว
รดน้ำมันนี่
แล้วก็รดน้ำทาเบิ่ง ความเปลี่ยนแปลงเท่าละ ถ้าชื่นชมผลงานเจ้าของเท่าแล้วบัดนี้
ซ้อมเบิ่งอยู่หั่นล่ะบัดนี้ <laughs> มันขึ้นละ ตื่นมาบ่เฮ็ดหยังได้ฟ้าวย่างมาเบิ่งแปลงผักก่อน จั่งไปดังไฟนึ่งข้าว
วันนี้ก็อยู่กันสองคนครับพี่น้องครับเงียบในจังน้อยลูกสาวก็ไปโรงเรียนครับ บางทีเอาก็ไปโรงเรียนแล้ว อยู่ปลูกผักกันสองคน น้องปิ้นปลูกผักครับบ่าวนิพนธ์ก็ อ่าบ่ได้เฮ็ดน้ำดอกอันนี้มีแต่เตรียมแปลงให้เพิ่นครับ เตรียมแปลงให้เพิ่น ที่เหลือเพิ่นก็จัดการเอง ผมก็จะไปเฮ็ดเวียกผมมื้อนี้เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อเสา ออกไปเอาเสาอัน เสาหัวครับมาเฮ็ดน้ำหัว ให้มันแล้วคอยเฮ็ดไป ฝังมือละต้นสองต้นไป แล้วก็ยังเทข้านกอคอยกอไปครับ ทีละแผงสองแผง ปวกตัวน้อยๆยังเฮ็ดห้างบักใหญ่นะครับยังยังยังได้เฮาเฮา เฮาคอยเฮ็ดไปมันก็ต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเอง นี่นะครับตอนนี้เป็นช่วงเฮ็ดห้างครับ เปรียบเทียบกับเจ้าของก็เป็นปวก อ่าค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปมันคงจะเป็นหม่องอยู่หม่องเซาเป็นห้างแนว ออกไปซื้อเสาแล้วก็ว่าสิออกไปซื้อท่อน้อยๆครับ ท่อน้อยมาปลูกต้นบักนาว บักนาวใหญ่ครับบักนาวใหญ่ของ ท่านผู้กำกับอาคมครับ เพิ่นเอามาฝาก มือไปทำบุญลงท่าน อยู่วัดประชานิยมครับกับพระอาจารย์ ผู้กำกับ กับคุณนายเพิ่นก็เอาต้นบักนาวมาฝาก ตอนนี้กำลังสิไปหา กระถางใหญ่ครับอันท่อใหญ่ กับบ่ใหญ่ปานใดครับขนาดท่อ ท่อรุ่นรุ่นนี้ครับรุ่นใส่น้ำอยู่ในนี้ครับ เอามาไว้ปลูก เพื่อให้น้องปิ้นได้กินสมครับมักนาวใหญ่ มักนาวใหญ่ไร้เมล็ดครับ ผู้กำกับเพิ่นก็ตอนไว้ให้ต้นหนึ่ง ก็ขอบคุณ ท่านผู้กำกับอาคมครับ คุณหลายๆครับที่เอา ต้นมักนาวมาฝาก ต้นไม้ก็ได้จากพี่จากน้องมาหลายคือกันครับ เริ่มแรกกับได้จากสจชยันครับเอามาฝากก็ขอบคุณสจชยันเป็นคุณอา เอามาฝากแล้วก็มี จาก ลำพูนเป็นลำไย ผักหวาน สีทอง แล้วก็ต้นทุเรียนเป็นทุเรียน เสช่างครับ ผอ.ฝ่ายรายการช่องห้าเพิ่นเอามาฝาก ก็หลายคนครับเอามาฝากต้นไม้ก็ขอบพระคุณหลายๆครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรื่องขี้ดินขี้ดอนแล้วก็ เริ่มทยอยปลูกต้นไม้ลงต้นไม้ได้แล้วครับบัดนี้ อ่าปลูกต้นไม้ไว้ อีกจักสิบปีคือสิน้องที่เอาพอดีใหญ่พอดีคือสิอัน ต้นไม้เฮาคือสิใหญ่แล้ว ต้นไม้คือสิใหญ่คือสิได้ชื่นชม สิ่งที่เจ้าของลง แห้งไป ตอนนี้อาจจะยังบ่เห็นยังครับเพราะ ยังเพิ่งเริ่ม ต้นแค่กับเพิ่งลงไป น่าจะเพิ่งฝนเดียวครับต้นแค่ ต้นแค่เนี่ยก็ช่ำเอาเองครับ แม่เป็นคนช่ำให้แค่หน้า ผ่านไปฝนหนึ่งก็น่าสิต้นอยู่ แปดสิบเส้นเจ็ดสิบเส้นแปดสิบเส้นบางต้นที่มันใหญ่ๆนะครับเมตรหนึ่งแหละครับ นางเอกเขากำลังหด ปลูกแล้วก็หดเข้าไปนี่ หว่านเม็ดแล้ว ช่วงเฮ็ดช่วงสร้างกะ อดเอาเมื่อยแหน่จักหน่อย พอต้นไม้ต้นไหลเสร็จมองอยู่มองเศร้าแล้ว ก็คือสิได้นั่งชื่นชมผลงานเจ้าของ ลูกก็ใหญ่เป็นสาวบัดเนี่ยก็คือสิเป็นภาระหน้าที่ของที่เอาต่อไป อันนี้เป็นแอร์แวร์ครับ แอร์แวร์ผมเฮ็ดไว้สองจุด นี่แอร์แวร์ กับอยู่พูนครับจุดหนึ่งพูน พูนครับจุดหนึ่ง แอร์แวร์นี่ ซอยได้ซอยได้หลายครับซอยได้หลาย ต้องใส่สองเท่าของขนาดท่อเมนครับพี่น้องถ้าจะเฮ็ดแอร์แวร์นี่ครับ ความสูงบ่ต่ำกว่าเมตรห้าสิบ เมตรหนึ่งเมตรห้าสิบครับ อ่าเป็นเป็นท่ออากาศ หลังสวนระยะทางร้อยกว่าเมตรนี่ บ่ต้องใส่ตัวผลักดันน้ำแล้วครับสปริงเกอร์นี่แห้งพร้อมอยู่ข้างหลัง นี่ครับตอนนี้เปิดสปริงเกอร์เปิดเปิดก๊อกน้ำมาอยู่สามก๊อกครับนี่น้ำยังพุ่งแห้งขนาดนี้ครับ สปริงเกอร์ทั้งหลังผมก็เปิดไว้ หดต้นไผ่ แล้วก็ปล่อยน้ำหยดใส่ซุ่ม ต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ น้ำแห้งดี ถ้าเขาเดินท่อไปไกลๆแล้วก็ต้องเอาตัวแอร์แวร์ซอยครับ เพราะว่าน้ำที่ไหลออกมาจากท่อเนี่ยมันมันจะมาพร้อมฟองอากาศครับ ที่นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บฟองอากาศครับตัวแอร์แวร์นี่ครับ ก็จะเป็นตัวเก็บอากาศเพิ่มความดัน ให้ท่อส่งน้ำ อ่ะเดี๋ยวเอาไปซื้อเสากันได้ป่ะนี่ นางเอกอยู่ผู้เดียวไปข้าวเดียว เดี๋ยวผักขึ้น ผักน้องปิ้นขึ้นก็เดี๋ยวสิอัปเดตท้ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งว่ามีผักหยังแน่ล่ะกะ สิงามบ่ แล้วก็แปลงผักเข้าตอนนี้ อ่าเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวผมเช็ดหัวแล้วก็เฮ็ดข้างบักบัวบักอื้อให้เพิ่น เอ่อให้เพิ่นปลูกบักแตงบักบัวบักอื้อบักทั่ว ปลูกคู่แนวแล้วครับ เฮ็ด แปลงผักงามๆเอาไว้พี่น้องเขามาปุ๊บทางเขาเนี่ยปุ๊บมาเห็นแปลงผักก่อนเลย คลิปนี้พาพี่น้องชมบรรยากาศนี่แหละครับอยู่กันสองคนน้องที่เอาไปโรงเรียน เฮ็ดเวียก กสิอัปเดต ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอยู่โคกหนองนาครับช่วงทาเวลา ปีเป็นปีแล้วที่ยังบ่ได้เดินทางไปสปป.ลาวครับ โควิดเข้ามาตอนนี้ก็เข้ามาอีกแล้วรอบสอง ก็ความหวังของมนุษย์โลกก็คือวัคซีนครับวัคซีนมากก็คือสิได้ใช้ ชีวิตกันปกติ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ